สวัสดีค่ะ ก็ มาพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะ เริ่มจากภาพตลาดเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่ามีการเปิด gap ในทางลงนะคะ แล้วก็เคลื่อนตัวตามกรอบแคบๆ ตามรูปแบบของการพักตัวระยะสั้นนะคะ แต่สุดท้ายก็วกกลับมาปิดบวกได้เล็กน้อย ส่วนเครื่องมือ Modify Stochastic นะคะ กลับมาส่งสัญญาณซื้อได้แล้ว แล้วก็ MACD เริ่มวกตัวขึ้นนะคะทำให้ดูมีแนวโน้มที่จะเดินหน้าในทางบวกนะคะ อย่างไรก็ตามคิดว่าระยะสั้นยังต้องระวังแนวต้านแถว high เดิมนะคะ ก็คือประมาณ 1310 ถึง 1315 จุดนะคะทำให้เกิดการทำกำไรออกมานะคะ เราคิดว่าจุดที่ปลอดภัยก็คือการตั้งรับแถวๆบริเวณ 1295 ถึง 1290 จุดค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว DTAC นะคะ Pattern ก็เป็นการฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆ ตามกรอบ Sideway Up นะคะ แล้วก็ราคาล่าสุดเมื่อวานนี้ปิดที่ EMA 25 วันพร้อมการฟื้นตัวของเครื่องมือนะคะ ก็ถือเป็นจุดยืนยันการฟื้นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ แนวต้านก็อยู่บริเวณ 35.5 ถึง 36.5 นะคะ รับที่ 32.5 แล้วก็ Cut Loss ที่ 31.5 ค่ะ ถัดมาเป็น SCI นะคะ ตัวนี้มีสัญญาณฟื้นตัวจากกราฟแท่งเทียนในรูปแบบ Morning Doji Star นะคะ ที่มาพร้อมกับ volume สนับสนุน แล้วก็เครื่องมือนี่เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ น่าลุ้น rebound รับที่ 7.75 บาทนะคะ ต้าน 8.2 กับ 8.4 แล้วก็ Cut Loss ที่ 7.6 ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น ATP30 นะคะ ตัวนี้เนี่ยวูบแรงไปนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ว่าราคาก็ทรงตัวได้บนเส้น EMA 10 วันนะคะ เราก็คาดว่าจุดนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับที่ดีต่อไปได้นะคะ หลังจากที่เครื่องมือเนี่ยเริ่มขยับให้ค่าบวกแล้วก็แรงซื้อเริ่มไหลเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ รับจะอยู่ที่ 1.52 นะคะ ต้านแรก 1.6 แล้วก็ถัดไป 1.65 วางจุด cut loss ที่ 1.49 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ